สวัสดีค่ะ พบกับรายการอาเซียนนิวค่ะกับพี่เน่งค่ะ
พี่นุชค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องร้อนนะคะ เกี่ยวกับการขึ้นภาษีมหาโหดข่องผู้นำของสหรัฐนะคะซึ่งคนที่กระทบกระเทือนมากเนี่ยเขาก็บอกว่าอยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย
ใช สหรัฐ อืม
และหนึ่งในนั้นก็คือเวียดนาม เพราะว่าโดนขึ้นภาษีไปเท่าไหร่นะพี่นุช
โอ้โห 46%เนี่ยพี่เหน่งเยอะนะ
โอ้โหแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวียดนามเขาก็เลยต้องกลับมาสำรวจทิศทางที่บ้านของเขาว่าเป็นเพราะอะไรเพื่อจะเก็บข้อมูลเนี่ยไปเจรจา
ใช่
กับทางสหรัฐว่าเขาจะปรับภาษีกันได้หรือไม่อย่างไรนะคะตอนนี้เขาบอกว่าพิษภาษีทรัมป์เนี่ยทำเวียดนามระส่ำระสายมากทีเดียวนะคะ รัฐบาลเวียดนามก็เลยได้แจ้งต่อบริษัทเอกชนนะคะให้คุมเข้มสินค้าวัตถุดิบนะคะและก็การแจ้งแหล่งกำเนิดสินค้า
อืม
แล้วก็ให้จัดการกับการฉ้อโกงแหล่งกำเนิดสินค้าที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นต้นทางเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางสหรัฐไม่พอใจนะคะว่าเป็นทางผ่านของสินค้าจีนนั่นเองนะคะเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้มีเอกสารหลุดไปถึงมือสื่อต่างประเทศก็คือหลุดไปถึงมือรอยเตอร์นะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เกี่ยวกับสินค้าวัตถุดิบแล้วก็แหล่งกำเนิดสินค้าปลอมก็คือว่า
อืม
สินค้าวัตถุดิบเนี่ยมันไม่ได้มาจากประเทศเวียดนามแต่ว่ามันอาจจะส่งมาจากประเทศจีนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จนกลายเป็นประเด็นที่ทำให้สหรัฐเนี่ยต้องตั้งกำแพงภาษีกับเวียดนามเนี่ยโอ้โหมหาศาลมากเลย
สูงมาก
46% ทำมาหากินกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เตือนให้บริษัทผู้ผลิตนำเข้าสินค้าวัตถุดิบในเวียดนามนะคะที่ตอนนี้ดำเนินการอยู่เนี่ยบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
พยายาม
อืม
หาแหล่งวัตถุดิบที่มันมาจากหลากหลายแหล่งนะคะ
ค่ะ
อย่าไปพึ่งพิงแหล่งวัตถุดิบที่มาจากที่เดียวก็คือจากจีนนั่นแหละความจริงอ่ะมันคือการแก้ตัวนะพี่มองว่ามันเป็นการแก้ตัวของรัฐบาลของเวียดนามซึ่งเขาบอกว่าการที่มีแหล่งวัตถุดิบมาจากจีนนี่แหละมันทำให้เขาเดือดร้อนนั่นเองพี่นุช
ค่ะ นะ ค่ะ อืมค่ะในเรื่องนี้นะคะเวียดนาม plus นะคะก็เว็บไซต์ในเรื่องของข่าวสารในเวียดนามเนี่ยรายงานว่าปัญหานี้เกิดจากสหรัฐอ้างว่าสินค้า Made in เวียดนามเป็นสินค้าจีนที่นำเข้ามาสวมสิทธิ์ค่ะเพื่อส่งออกไปสหรัฐนะคะจนทำให้รัฐบาลวอชิงตันไม่พอใจเลยทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมมีสินค้าสวมสิทธิ์เยอะนะและกำหนดอัตราภาษีตอบโต้อย่างรุนแรงต่อประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะโดยเฉพาะในเวียดนามซึ่งอยู่ในเกณฑ์สูงทีเดียวค่ะ 46%เนี่ยวอชิงตันนะคะประกาศขึ้นภาษีตอบโต้นะคะเมื่อวันที่ 9 เมษายนนะคะแต่แล้วในวันที่ 10 เมษายนนะคะหลังจากที่โดนจีนถล่มไปอีกหนึ่งประมาณ 84% นะคะ ถล่มกลับเนี่ยค่ะทำให้วอชิงตันเนี่ยตัดสินใจว่าแบบจะมีการชะลอการขึ้นภาษีประเทศที่เหลือนะคะที่ไม่ใช่จีนออกไป 90 วันนะคะแต่ก็มีการเปิดโอกาสให้ประเทศเหล่านั้นนะคะที่ไม่ใช่จีนนะคะจริงๆแล้วเขาก็หวังจีนด้วยแหละให้เข้ามาเจรจานะ
อืม
แล้วก็เพื่อที่จะดูว่าจะมีการวางแผนยังไงในเรื่องภาษีกันต่อไปนะว่าเงื่อนไขที่ส่งมาเนี่ยจะดีหรือเปล่านะคะโดยสมาคมอุตสาหกรรมการส่งออกได้เตรียมงานกับบริษัทเอกชนอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดนะคะและให้คำแนะนำการวางแผนผลิตนะคะเพื่อส่งออกอย่างเหมาะสมกับสภาพภาษีที่เจออยู่ในเวลานี้นะคะ
อืม
เพราะเวียดนามเนี่ยส่งออกสินค้าไปยังตลาดสหรัฐอเมริกานะคะเป็นหลักเลยค่ะมูลค่าการส่งออกนะคะก็คือ 30% ของปริมาณการส่งออกทั้งหมดทางประเทศเวียดนามค่ะพี่เน่ง
ก็ถือว่าถ้าจะนับแล้วเนี่ยมากที่สุดในอาเซียนนะที่แบบว่าพึ่งพาตลาดสหรัฐเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษเนอะก่อนหน้านี้เนี่ยนะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งสินค้าไปตลาดสหรัฐเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันนะพอเขามาญาติดีกันเขาก็เลยได้รับสิทธิพิเศษแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้รับพิเศษกว่าใครนะมากกว่าเพื่อนเลยในอาเซียน
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกเบื้องต้นนะสิ่งที่รัฐบาลเวียดนามเตือนผู้ผลิตให้ระมัดระวังก็คือให้กระจายการสั่งซื้อวัตถุดิบจากแหล่งอื่นๆไม่พึ่งพาแหล่งเดียวหรือจากจีนมากเกินไปนะคะให้ลดการพึ่งพาการส่งออกไปยังประเทศใหญ่เพียงประเทศเดียวก็คือสหรัฐนั่นแหละมาบอกให้ภาคเอกชนเนี่ยให้หาตลาดใหม่กันได้แล้วนะคะแล้วก็ให้สร้างความมั่นใจกับคู่ค้าในกรณีมีการตรวจสอบย้อนกลับของวัตถุดิบในการผลิตและก็เรื่องมาตรฐานสุขอนามัยนะคะแล้วก็ให้ปรับข้อกำหนดด้านความปลอดภัยแล้วก็แหล่งกำเนิดสินค้าของประเทศผู้นำเข้าเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกล่าวหากรณีสวมสิทธิ์หรือฉ้อโกงแหล่งกำเนิดสินค้านะคะแล้วก็ให้หาลูกค้าและพันธมิตรใหม่ๆในตลาดใหม่ๆที่ยังไม่เคยค้าขายด้วยแล้วก็เลือกตลาดที่มีศักยภาพสูงนะคะรวมถึงพิจารณาแหล่งวัตถุดิบอย่างรอบคอบนะคะต้องแน่ใจว่าผลิตภัณฑ์เป็นไปตามมาตรฐานและแหล่งกำเนิดและการตรวจสอบย้อนกลับตามที่ลูกค้าต้องการความจริงเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันต้องทำอยู่แล้วนะคะเวียดนามนะคะรัฐบาลเวียดนามมันเป็นเรื่องที่คุณอัมมัสต้องทำนะคะไม่ใช่เพิ่งจะมาคิดจะต้องมาทำตอนนี้ตอนเจอ
อืม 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 อืม
46% แต่อย่างว่าแหละเขาพึ่งพาการส่งออกมากเดี๋ยวเขาจะบอกว่า
ค่ะ ใช่ อืม
ทำไมเนี่ยเขาถึงต้องแบบว่ามาโบยที่จีนเพราะว่าจริงๆแล้วมีบริษัทเยอะมากนะคะที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามและมันก็เป็นบริษัทของสหรัฐเองด้วยนะคะแต่นี่เขาก็บอกว่าคนที่เดือดร้อนอย่างที่ว่ามันคือบริษัทอเมริกันกับบริษัทเกาหลีใต้เพราะว่าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของการลงทุนในเวียดนามนะคะเขาบอกว่าเมื่อถูกภาษีมหาโหดของสหรัฐเช่นนี้นะคะบริษัทผู้ผลิตรายใหญ่ในเวียดนามนะที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยเพราะว่าเข้าไปลงทุนในเวียดนามเยอะนะแล้วก็เน้นใช้เวียดนามเป็นฐานผลิตเพื่อส่งออกสินค้าไปทั่วโลกนะคะรวมทั้งตลาดอย่างสหรัฐด้วยบริษัทเหล่านี้นะคะก็อยู่ในหลักๆคือ 5อุตสาหกรรมหลักก็คือ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์นะพี่นุช
ค่ะ
แล้วก็การผลิตเครื่องจักรนะคะชิ้นส่วนประกอบสิ่งทอ แล้วก็เครื่องหนังและรองเท้ารวมทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ขอแถมหน่อยว่าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์รายใหญ่ก็คือซัมซุงนะคะ
อืม
ส่วนสิ่งทอกระเป๋าเครื่องหนังรองเท้าเนี่ยไนกี้ใช่ไหมอาดิดาสอะไรพวกนี้ก็เป็นของอเมริกาทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ Adidas ค่ะนอกจากนี้นะคะ vietnambriefing.com นะคะเผยว่าในปี 67 นะคะมีบริษัทจากทั่วโลกนะคะเข้าไปลงทุนในเวียดนามมากถึง 65,000 บริษัทค่ะ
อือหือ
เพิ่มจากปี 66 นะคะถึง 4.5% เลยนะคะแล้วก็เวียดนามได้ดุลการค้ากับสหรัฐมากถึง 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะโดยมีการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐนะคะไม่เกิน 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือต่างกันมากนะคะ
อืม
บริษัทระดับโลกที่เข้าไปลงทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแน่นอนค่ะ Samsung Microsoft นะคะ Intel LG นะคะ Foxconn Luxshare นะคะ Pegatron นะคะ Apple Nvidia นะคะทำชิปเนาะ Unilever นะคะ
อืม
Procter and Gamble นะคะ IBM PepsiCo Foods นะคะก็คือ Pepsi นั่นแหละ
อืม
Abbott นะ Honda แล้วก็ Nestle นะคะแหมเป็นบริษัทชั้นนำทั้งนั้นเลยนะคะบริษัทดีมากเลยด้วยนะคะการเรียกเก็บภาษีของทรัมป์นะคะกระทบกับบริษัทอเมริกันในเวียดนามเต็มๆเลย โดยเมื่อ2ปีก่อนนะคะ Apple ตัดสินใจย้ายจากจีนนะคะเข้ามาในเวียดนามนะคะตามยุทธศาสตร์จีนบวก1หรือ China Plus One นะคะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยมันมีกระแสเนาะในเรื่องของ
อืม
decoupling เนาะ
ใช่
ในการกระจายความเสี่ยงนะคะไม่ลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งประเทศเดียวก็คือมุ่งเป้าไปที่จีนนี่แหละค่ะให้กระจายการผลิตออกจากจีนให้มากที่สุดเนาะแล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยทำให้เกิด China Plus One นะคะทำให้บริษัทหลายบริษัทเนี่ยก็คือจะต้องแบบย้ายออกมาบ้างแล้วก็ทำให้บริษัทซัพพลายเออร์นะคะของ Apple นี่แหละที่เคยอยู่ในจีนนะคะก็ย้ายออกมาด้วยโดยในขณะนี้นะคะจีนถูกเรียกเก็บภาษีจากสหรัฐ 145% นะคะสินค้าที่เข้ามาผลิตในจีนในตอนนี้นะที่เป็นตระกูล Apple นะคะก็ยังเป็น iPad MacBook แล้วก็ AirPods อยู่นะคะบริษัทจีนในเวียดนามนะคะส่วนใหญ่เป็นบริษัทซัพพลายเออร์นะคะให้กับอเมริกันยุโรปแล้วก็เกาหลีใต้รวมถึงญี่ปุ่นนะคะก็บริษัทเหล่านี้ที่ย้ายออกมาจากจีนเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในเวียดนามด้วยเข้ามาอยู่ในอาเซียนนะคะทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นประเทศที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามเป็นเบอร์2รองจากเกาหลีใต้เลยค่ะพี่เน่ง
ก็คือเป็นผลพวงจากการใช้นโยบายจีนบวกหนึ่งนั่นแหละค่ะ
อืม
และคนที่ใช้นโยบายนี้ มันคือบริษัทต่างชาติทั้งนั้นนะ
ใช่
มันบริษัทจีนก็คือตามออกมาเพราะว่าเป็นบริษัทซัพพลายเออร์คนที่ใช้นโยบายนี้ก็คือสหรัฐอเมริกานะคะบริษัทใหญ่ๆที่เป็นเอกชนเนี่ยแล้วก็บริษัทเกาหลีใต้แล้วก็บริษัทจากญี่ปุ่นนะคะย้ายเข้าไปที่เวียดนามส่วนมากเลยย้ายไปเวียดนามแล้วก็มาไทยบ้างไปมาเลเซียบ้างแล้วพวกซัพพลายเออร์เนี่ยมันก็ตามมาเป็นพวงเลยอะค่ะตอนนี้ซัพพลายเออร์เนี่ยก็มีทั้งท้องถิ่นแล้วก็มีทั้งซัพพลายเออร์ที่เป็นคนจีนที่เป็นชาวจีนบริษัทจีนก็ย้ายตามเข้ามาด้วยตอนนี้เวลาถ้าเผื่อเขาจะแก้ไขเรื่องนี้เขาต้องไปตามดูด้วยนะว่าซัพพลายเออร์เหล่านี้พอย้ายมาอยู่ในบริษัทเวียดนามยังถือว่า
อืม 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 ค่ะ อืม อืม อืม
ไอ้ good of origin เนี่ยมันยังเป็นของเวียดนามหรือเป็นของจีนนะก็ต้องไปดูรายละเอียดซึ่ง
อ่า ใช่ อืม
ก่อนหน้านี้สหรัฐก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าก็เลี่ยงบาลีกันไปแต่ว่าครั้งนี้มาขึ้นภาษีเนี่ยก็เป็นมาตรการหนึ่งเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของคุณทรัมป์นะคะที่แกจะใช้ต่อรองอะไรก็ว่าไปเราก็ต้องดูกันไปตอนนี้ก็ตามไม่กระพริบเลยทีเดียวนะคะ
อืม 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 ใช่ ค่ะ
จนถึงวันนี้นะผู้ผลิตรายใหญ่สัญชาติอเมริกันและเกาหลีใต้นะต่างก็ขยับตัวค่ะ
อืม อืม
โดยทางซัมซุงเนี่ยเขาเริ่มออกมาบอกแล้วว่า จะเพิ่มการผลิตนะคะที่เกาหลีใต้กับอินเดียเพิ่มขึ้นให้มากกว่าในเวียดนามเริ่มรู้แล้วว่า
อืม
ซัพพลายเออร์ที่มาเนี่ยน่าจะมาจากจีนไหมนะเลยถึงบอกว่าต้องไปเอาไปผลิตที่เวียดนามที่อินเดีย
ใช่ อืม ขยายกันมา อินโดนีเซียอืม
นะที่อินเดียมากขึ้นตอนนี้อินเดียก็เห็นว่าขนอะไรขึ้นเครื่องบินไปส่งที่สหรัฐกันอยู่นะเยอะนะแต่ไม่ใช่ว่าอินเดียไม่โดนนะแต่ว่าคือว่ามันโดนน้อยกว่าที่เวียดนาม
อืม <laughs> ใช่ค่ะ อืม อืม อืม
ก็โดนไป 27% เหมือนกันแล้วหลายคนก็พยายามจะย้ายเข้าไปอินเดียก็
อืม ค่ะ
เดี๋ยวถ้าผมย้ายเข้าไปมากๆแล้วมันได้ดุลมากเดี๋ยวมันก็เจอปัญหาเดิมนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ขณะที่รอคอยให้รัฐบาลเวียดนามเนี่ยเดินหน้าเจรจากับสหรัฐเพื่อหาทางออกนะคะในการที่จะลดภาษีให้มันน้อยลงกว่าเดิมแล้วก็ดูซิว่าภายใน
จ้ะ
90 วันเนี่ยใครจะเจรจาและได้เรื่องได้ราวหรือว่าได้มรรคได้ผลมากแค่ไหนต้องมาดูกันอีกที 90 วันนี้มันนานมากนะตอนนี้ต้องดูกันหลายชั่วโมงเลยเพราะว่าทางสหรัฐเนี่ยเปลี่ยนนโยบายหรือว่าปรับเปลี่ยนนโยบายเร็วมากพี่นุช
อืม อืม ใช่ค่ะพี่เน่งทีนี้เนี่ยประเทศที่เข้าไปเจรจากับสหรัฐแล้วนะคะก็มีได้แก่นะคะอันดับแรกค่ะญี่ปุ่นนะคะไต้หวันนะคะแล้วก็สหภาพยุโรปซึ่งสิ่งที่ได้กลับมาคือคว้าน้ำเหลวค่ะ
อืม
ยังไม่มีใครเซ็นอะไรกลับมาแล้วก็ยุโรปมีการกระซิบออกมาดังๆนิดนึงบอกว่าสหรัฐต้องการอะไรคะ
อืม ซึ่งทุกคนนะแม้แต่รายใหญ่อย่างสิงคโปร์เขาบอกว่าจากที่เราไม่เคยเสียภาษีให้กับสหรัฐเนี่ยนะเพราะมีข้อตกลงกันเยอะแยะเนี่ยตอนนี้มาเรียกเก็บ
ค่ะ อืม ค่ะ
10% ถึงกลับไปเจรจาใหม่
อืม
ก็ยังต้องเสียอยู่ดีไหมจากที่ไม่เคยเสียเพราะฉะนั้นก็คือเป็นมาตรการขึ้นภาษีอันแยบยลของทรัมป์ทางหนึ่งนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องร้อนๆที่เราเอามาฝากกันสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ